สวัสดีค่ะ เนี่ย โปรยฝนก็ลงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ เห็นไหมคะ ไม่ต้องให้น้ำดอกไม้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้จะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ไม่ต้องการน้ำเลยนะคะ คือ อ่า ละอองฝนจะทำให้ดอกไม้เป็นธรรมชาติที่สุด เห็นไหมคะ นี่ แต่งตัวจะไปทำธุระก็ออกไม่ได้นะคะ ฝน ตก เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ โปรยฝนอย่างนี้แหละคะ ทำให้ไม่สบายได้ เห็นไหมคะ อ่า อากาศเย็นสบาย ดอกไม้ชุ่มฉ่ำ อากาศ เย็นน่านอนนะคะ นี่ น่านอนมากเลยค่ะ ที่เมืองไทยทุกคนก็ <coughs> โทษนะคะ ก็คอย หวยรางวัลจะออกแล้วมั้งนะคะ เวลาประมาณนี้นะคะ เสียงนก เสียงฝน ธรรมชาติมากเลยนะคะ ธรรมชาติแบบนี้หายากนะคะ หายากมากเลยค่ะ เห็นโปรยฝนไหมคะ นี่ที่เมืองไทยบางที่ก็ ได้ดูคลิปของเพื่อนๆมีฝนนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ความสวยก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ ดูแลสุขภาพเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝาก เหมือนเดิม คนคนเดิม ใจก็เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ท้องฟ้าจะครึ้มอ่าเสียงน้องห่านน้องเป็ดก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เขาไม่ไปไหนนะคะ เอ่อพอได้ยินเสียงเนี่ย พอได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็หาแล้ว อยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ อยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ นู่น อยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ เนี่ย จะคอยอาหารนั่นน่ะ อ่า ฝนตกตกก็ต้องให้นะคะ เนี่ย เนี่ย คูน้ำน้องเป็ดก็วิ่งตรงนู้น เห็นไหมคะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ เนี่ย ถึงฝนจะตก แต่ก็เย็นสบายกับ เป็ดหลังบ้านนะคะ เนี่ย วันนี้ก็ก่อนจะไปทำธุระก็ต้องให้อาหาร น้องเป็ดน้องห่านก่อนนะคะ ในเมื่อเรารักสัตว์แล้วเราก็ต้องให้เขา อิ่มเหมือนเรานะคะ เราอิ่มเขาก็ต้องอิ่ม เห็นไหมคะ เนี่ยทุกคนนะต้องเขาก็ไปตลาดนะคะน่ะ คนรู้จักนะคะน่ะเขาก็จะกางร่มไป เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้บรรยากาศน่านอน แต่ก็ไม่มี จะได้นอนแล้วค่ะเพราะมีธุระ เนี่ยบรรยากาศสวยไหมคะนี่ ฝนเยิ้มๆดอกไม้สวยๆนกบินผ่านไปมา ตามประสาของ ชีวิต สัตว์นะคะ เป็นวิวที่ สวยงดงามอีก แบบหนึ่ง อยู่กับสายฝน กับดอกไม้ธรรมชาติเสียงนก เสียงเป็ด เสียงห่าน มันช่างจะมีความสุขแบบ ง่ายๆนะคะ ยินเสียงนก เห็นไหมคะดอกไม้ไม่ต้องให้น้ำนะคะฝนตก เห็นไหมคะ ไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะเพราะน้ำก็จะ สาดเข้ามาตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้ำเยอะดอกไม้พวกนี้ดูแลง่ายนะคะ ฝนก็เริ่มหนักมาหนักมาทุกทีแล้วนะคะ เนี่ย เห็นละอองฝนไหมคะนี่ละอองฝนกับดอกไม้ มันมันมันช่างจะสวยงาม นะคะ หาวิวแบบนี้ยากนะคะเพื่อนๆละอองฝนกับดอกไม้สวยๆ ธรรมชาติที่แท้จริงเห็นไหมคะ เทลงมาฝนเทลงมา เนี่ยความสุขก็มีตรงนี้แหละ ชมดอกไม้สวยๆกับสายฝน แล้วก็เสียงนกแบบธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ ทั้งนกเห็นไหมคะทุกอย่างเขาจะวิ่งมาหาเนี่ยพอได้ยินเสียงเนี่ยก็จะมาแล้วนะคะ เขาจะรู้นะคะพวก สัตว์เนี่ย เชื่องมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปทำธุระ จะเอาข้าว หวานมาให้ก่อนนะคะก่อนจะออกไปทำธุระ บางทีเราอาจจะกลับมาช้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ต้องให้เขาอิ่มก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่สายฝนลงมาให้ไม่ต้องให้น้ำดอกไม้วันนี้